ถ้าเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ให้มันรอดได้ภายในสองปีเนี่ยแหมน้อยรากมันก็จะซ่อหาน้ำมันเองได้ แล้วมันก็จะสามารถที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ให้เราได้ เป็นต้นไม้คุณภาพที่จะสร้างออกซิเจน ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างดีให้กับเราได้เนี่ยค่ะก็เขาก็รู้ว่าคนมลพิษที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะมีแหล่งอยู่สองสามอย่างหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของยานยนต์ แล้วก็เรื่องของไฟป่าที่จะมาเป็นแค่เป็นช่วงบ่ได้นะเจ้าค่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะเป็นการทดแทนกันได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นพิษกับสิ่งที่เป็นความสะอาดที่จะมาทดแทนได้เนี่ยก็คือการปลูกต้นไม้เจ้าค่ะ
อยากให้ต้นไม้ในเชียงใหม่อะค่ะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะ เนื่องจากเชียงใหม่อะค่ะมีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เลยอยากให้ต้นไม้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหา พี เอ็ม นี้ค่ะ
พอเห็นเวลาต้นไม้เยอะๆเนี่ยก็จะแบบรู้สึกสบายแล้วก็สดชื่นแบบไม่มีฝุ่นไม่มีความร้อนมีแต่แบบอากาศสดชื่นค่ะ การปลูกต้นไม้ช่วยส่งเสริมสมาธิได้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็ยังทำคุณประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่างเช่น การทำให้อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งค่ะ
นั้นเนี่ยหนูก็เลยอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะมาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาตรงนี้เพราะว่าหนูคิดว่าในอนาคตเนี่ยหนูอยากจะเห็นเชียงใหม่หรือว่าบ้านของเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นอากาศสดใสอะค่ะเพื่อที่ว่าคนที่อยู่เนี่ยก็จะได้มีความสุขไปด้วยค่ะ
ใน site เนี่ยที่เราปลูกเนี่ยเป็นเป็น site ที่สามแล้วของของของงานของสภา ปีที่แล้วเราทำไปสอง site ก็คือสะพานรัตนโกสินทร์หนึ่งที่แล้วนะคะ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือสะพานนวรัตน์เจ้าค่ะ แล้วก็ปลูกได้ไปประมาณเกือบสามสี่ร้อยต้นได้ค่ะ และตรงนี้แหมได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดต้นค่ะ
เป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้คุยกันเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้ให้ได้อย่างน้อย สามแสนต้นในแนวคิดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราปลูกไปได้บ้างแล้วทางอาจารย์เบลล่าก็บอกว่าคงค้างอีกประมาณ สองแสนกว่าต้นเทศบาลก็จะพยายามหาพื้นที่สาธารณะเพื่อที่จะปลูกเพิ่มเติมให้ได้นะครับ
พร้อมเต็มที่ที่จะมาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลสนับสนุนทุกอย่างเพื่อสภาลมหายใจเพื่อภาคประชาชน ตอนนี้เราเพี้ยวไปถึงปุ้นละเจ้านางนวลปุ้นละพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อ แล้วก็ครูเบลล่าแกก็มีไอเดียตรงฝั่งฟ้าห้ามพร้อมจะทำหนังสือให้กรมเจ้าท่าและประสานต่อต่อไปเพราะครูเบลล่าบอกว่าต้นไม้เหลือเยอะมาก แล้วก็ส่วนรดน้ำรดเนิมเนี่ยมีงานมีงานสะอาดอยู่นะเจ้าอาจจะเข้ามาดูเป็นระยะระยะไปใจไปดูงานสะอาดกวาดถนนลวดหดน้ำเอียกะช่วยกันไปเอียเจ้าเชียงใหม่เป็นของคนเฮาของเฮาทุกคน
ก็ก็มีความคาดหวังว่าว่ามันน่าจะเจริญเติบโตได้ดี แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเราปลูกเนี่ยก็ฮู้อยู่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือว่าในช่วงหน้าแล้งเนี่ยภายในสองปีแรกเนี่ยก็หวังว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะใหญ่ขึ้นมาได้ แล้วก็หวังว่าเราจะได้สร้างสิ่งดีงามไว้ให้กับลูกหลานทำต่อไปนะเจ้าค่ะ